ที่แล้ว
อืม ๆๆ
โควิด
ครับผม
แต่ก็ทำอะไรแน็กไม่ได้อยู่หรือเปล่าคะ
ทำ ทำอะไรผมไม่ได้เลย ยกเว้นว่าแบบเรื่องส่วนตัวนะ เรื่องงานเนี่ยทำอะไรไม่ได้ แต่เรื่องส่วนตัวที่แบบบางทีอะเราเป็นคน <tsk> เรียกว่าอะไรอะ ชอบช่วยคนนะ แล้วเราช่วยจริง
อืม
ๆ แล้วเราไม่ได้ช่วย แล้วเรามาแสดงออกแบบหน้าสื่ออะผมแบบ
อืมๆ
ตอนที่ผมเป็น ตอนโควิดเนี่ย เป็นช่วงที่ผมมีเงินเยอะที่สุดเลยนะ ถ้าเอาจริงอะ
อืม
แล้วผมก็หมดช่วงนั้นน่ะเพราะว่าแบบคนทักมาแบบเดือดร้อนเยอะมาก
ค่ะ
อะไรเงี้ย
เออ
ทั้งมีทั้งยืม ทั้งขอ เราก็ให้นะ เราให้แม่เราไปโอน
ทาง ทางทางไอจีเหรอคะ?
ใช่ ทั้งหมดอะ แต่ว่าเราก็จะดูนะว่าแบบส่วนใหญ่ผมชอบช่วยเด็กเล็กนะ ที่แบบลูกที่แบบมี
อืม
แล้วแบบดูว่ามันจริงอะ
อืม
เราก็ให้ไป เราก็รู้แล้วมันไม่ได้คืนหรอก อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือช่างที่เราจ้างมาทำงาน เราแบบทำงานสร้างนู่นสร้างนี่พร้อม
อื
ๆ กัน อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายปัญหามันก็เจอ
อ ๆ ๆๆๆ
เข้ามาเยอะ ช่างก็หนี อะไรเงี้ยใช่
อ้าว
เพราะว่าคือ <tsk> บางคนที่มันดูรีบ รีบเกินเนี่ย บางทีเขาอาจจะมีปัญหามาก่อน
อืม
เพื่อมาหาเงินหมุนจากเราใช่ไหม
อืมอืม
เราก็บางทีไม่ได้สนิทกับใคร มันก็เลยไว้ใจ อะไรเงี้ยครับ
อืม ๆ อย่างที่บอกว่าทักไอจีมานี่ คือบอกว่าเดือดร้อนเพราะโควิด
โอ้โฮเยอะมากผมบอกเลยนะ
หรืออะไร
คนทักไอจีมาเยอะมาก
อืม
แล้วยืมกันทีเยอะมากนะ บางคนนี่ยืมกันแบบเวอร์มากอะไรเงี้ย
เป็นหลัก เป็นหลักหมื่นหลักแสนเหรอ?
เป็น โอ้โฮ เป็นหลักหลาย หลายบาทนะ แต่ว่า ด้วยความที่แบบผมก็จะไม่ได้ให้เยอะมาก แต่ผมก็จะให้มีหลักของผมที่ให้ แต่พอรวม ๆ กันเนี่ย มันก็เยอะมากจนต้นปีผมก็แบบไม่ ไม่ได้ให้ใครแล้ว ตอนนี้ใครจะมายืมผมก็บอกว่าตอนนี้ผมก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ
กี่กี่เดือนตรงนั้นที่แน็กช่วยไปช่วง
เยอะ ๆ คือจริง ๆ อะผม ผมเป็นกับคุณแม่อยู่แล้ว เรื่องแบบเวลาเห็นแบบ พวกแม่ที่มีลูก
เออ
มีอะไรเงี้ย แบบแล้วดูแบบลำบากจริงนะเราก็ช่วยเหลือเท่าที่เราช่วยได้อะไรเงี้ย
อืม แล้วเราเลือกเคสยังไง หรือ ร อะไร คืออย่างเคสเด็กเราต้องไปสืบประวัติเขาขนาดไหนไหมคะ?
อืมจริง ๆ เราก็ไม่ได้สืบมากหรอก แต่เราก็ดูจาก
อืม
ดูจากเฟซ ดูจากอะไรว่ามันมีจริงอะ
หน้าไอจีดูจากหน้า
แต่ว่าตอนหลังอะมันเริ่มมีพวกที่นิสัยไม่ดีนะ
อา
ที่ไม่ใช่เรื่องจริง
อืม
แล้วแบบ คือผมจะชอบคนที่แบบบางคนช่วงแรก ๆ นะเขาจะทักมา
ค่ะ
มันคือเรื่องจริงนะ แค่ว่า
อา
ขออย่างน้อยค่านมลูกค่าซื้อ
เออค่ากินข้าวอะไรงี้
อะไรเงี้ยเออ เขาขอแค่นั้นจริง ๆ แปลว่าไม่ได้มาหลอกลวง
อืม
ใช่ไหม แล้วมันขอนิดเดียวอะเราก็ให้ได้
อืม อือ ๆ
อะไรเงี้ย แต่ตอนหลังมันแบบ บางทีแบบคนเริ่มใช้วิธีนี้กันเยอะก็เลยทำให้พวกที่ลำบากจริงก็แบบซวยไปด้วยเลย
อืม
อะไรเงี้ย
เออ เป็นหลักเท่าไรคะที่เรารวม ๆ แล้วที่ต้องช่วย <chuckles>
ผมบอกเยอะมาก ผมบอกว่า มันคงเยอะมากอะ
เป็นเป็นล้าน
โอ้โฮ หลายแบบหลาย หลายแสน หลายอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบ
อาๆ
แต่ถ้าโดนโกง โดนอะไรด้วยเนี่ย มันเป็นหลายล้าน แต่ว่าแบบ
อืม
อย่างโดนโกงทำบ้าน เราก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความเลย อะไรเงี้ย มันก็เลยเวลายังไม่รู้เลยตอนนี้แจ้งได้ไหม แต่เราชอบคิดแบบ เราชอบคิดว่า <tsk> คนมันไม่มีนะแบบ คือแต่มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ
อา
คุณจริง
ๆ ๆ
ๆ ต้องไปแจ้งแต่ผม
คือเขาอาจจะไม่มีก็ได้เขาเลยโกง
ไม่ใช่ผมผมไม่ได้แบบ คือ คือมันไม่ใช่อาจไม่มีก็ได้เลยโกงคนมันไม่มีนั่นแหละ แต่ว่านิสัยมัน ถ้าคนที่มันแบบโกงแล้วแบบ <tsk> มันจำเป็นจริง คนไม่มีเงินคืนนั้นน่ะเข้าใจ
อืม
แต่ถ้าพวกแบบที่มาทำให้ผมแล้วหนีไปเนี่ย พวกนี้คือเขาต้องเรียกว่าพวกนิสัยไม่ดีนั่นแหละ
อืม
แต่ด้วยจากว่า
อืม
โอ้โฮ เห็นคนโดนโกงกันเยอะมาก รวมถึงผมด้วยเนี่ย ผมถามหน่อยแต่ละคนไปเนี่ยทำอะไรกันไม่ได้หรอกกฎหมายแบบมันหลาย
อืม
ๆ อย่าง เราไม่ได้พูดว่าอะไร แต่เราพูดตามจริงนะว่า
อือ ๆ
ไปทำเรื่องให้ตายก็ไม่ได้เงินคืนหรอก ผมพูดจริง
อืม
ๆ เลยนะ อะไรเงี้ย
รวมถึงงานในวงการ ก็คือมีโดนใช่ไหมคะ ไปออกงงออกงาน
มีบ้างมีบ้างครับผม
อะไรเงี้ย
ใช่ ๆ มีบางงาน ก็ เอารูปผมไปใช้เป็นปีครึ่งเลย ผมก็ยังไม่ทราบเลย
อือๆ
แต่ว่าจริง ๆ เขาก็ต้องรู้ตัวกันอยู่แล้วแหละว่า จริง ๆ อะมัน มันใช้ไม่ได้ ใช่ไหม อย่างนักแสดงรีวิวอะ
อืม
ลองถามคนที่ทำงาน เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าใช้ได้แค่เท่าไร สอง เดือน เดือนหนึ่ง อะไรเงี้ยแต่นี่เล่นเอาไปแบบลงเพจตัวเอง
อืม
ถือแบบสินค้าอยู่มาเนี่ยจะปีที่ สอง แล้ว จนคนเข้ามาเห็นเขาก็บอกผม
เออ
ผมก็ลองไปเช็ก โอ้โฮ มีเต็มเลย ผมก็ เออ ให้คนไปคุยให้ เอาออกให้หน่อย อะไรเงี้ย ตอนแรกก็ยังคิดว่าเขาจะคิดกันบ้างไหมนะว่าแบบจะให้ตังค์เราบ้างนะ
อา ๆ
เราพูดตรง
เออๆอา
ๆ เราไม่ได้เป็นคนขี้งกเลย แต่ว่ามันคือเรื่องจริงอะลอง
ๆ ๆ ๆ
ถ้าผมเป็นคน
อืม
ผมเป็นคนใช้สินค้าคุณ หรือเอาไปทำอะไรในทางที่มัน
อืม
ได้ ได้เงินได้อะไรเนี้ย ผมเชื่อว่าแต่ละคนน่ะ ป่านนี้เรียกตังค์ผมกันเละเทะแล้วใช่ไหม
อืม
แต่นี่ผมแบบ แต่ละอย่างก็เตือนได้ก็เตือนเขาเอาออกให้ อะไรเงี้ยเขาก็
ค่ะ
อืม
แล้ว แล้วเรียก ให้คนไปคุยแล้วได้ผลไหมคะ?
ไม่ได้อะไรเลย เขาบอกเอารูปออกให้แค่นั้นเองใช่
อ๋อ
คือจริง ๆ เราแบบ <tsk> เราเนี่ยแหละ
แต่มันกลายเป็นว่าเราก็ต้องตามเช็กอยู่ตลอด
คือเราไม่ตามเช็กหรอก บางทีเราก็ได้ยินใครมาบอก อะไรเงี้ยว่า เฮ้ยยังทำนี่อยู่เหรอ
อืม
มันนานมาก หรือว่าเขาไปใช้แบบในเพจหลัก ในกลุ่ม ใน ไลน์ หลัก ในแบบ กระจายไปในแบบลูกค้าเครือข่าย
อืม
ผมก็บอกว่า อันเนี้ยถ้าพอ ถ้าคุณเอารูปเราไปใช้ มันจะเป็นกึ่งพรีเซนเตอร์แล้วนะซึ่งจริง
อืม
ๆ ผมอะทำราคามันสูงนะ อะไรเงี้ย เราก็ ใจก็อยากแบบพี่ อยาก ไม่อยากคุยนะ อยากแบบเอาทนายไปคุยเลยว่า คุณใช้กี่เดือน
อือ ๆ ๆ
เรามีหลักฐานหมด ใช่ไหม สบายรวยไปแล้วนี่ตังค์ยังจะไม่มีเลย
อืม
แต่ก็ไม่ได้ไปเอาเรื่องใคร
<chuckles> โดนเยอะขนาดนี้ แต่แน็กไม่ ไม่เอาเรื่องทางกฎหมายเลยสักเคสที่ผ่านมา
อืม ๆผมยังไม่ได้เอาเรื่องทางกฎหมายสักเคสเลยนะผม
เออแต่จริง ๆมีปรึกษาทนายบ้างแล้วหรือเปล่า?
มี แต่ผมก็แบบเกรงใจอะ ผมรู้สึกว่าแบบ
อืม
<tsk> ทุกอย่างมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายกับทุกอย่างมันก็ต้องเสียเวลาด้วย อะไรเงี้ย เลยรู้สึกว่าซวยก็คือซวย
อืม
แล้วก็ทำงานที่มีโอกาส ตอนเนี้ยที่มีงานเข้ามาก็ทำให้มันดีที่สุดก็ถือว่าทำงานฟรีไป
อืม
ถือว่าอะไรไป อย่างเงี้ยครับ
แต่เราไม่คิดจะปรับระบบตรงนี้เหรอคะ เพราะว่าเอาจริง ๆ มันก็มีโอกาสที่เราจะถูกโกงในอนาคตอีก
อืม ครับจริงๆ ระบบผมอะปรับง่ายมาก ผมต้องมีคนดูแลแต่ผมอะไม่มี
เออซึ่งตอนนี้มีไหม?
ผมแบบอยู่กับใครไม่ได้อะ
<chuckles> อืม
ผมทำงานมา ยี่สิบสามสิบ ปีอะ ผมแบบ <tsk> มีผู้จัดการไม่ค่อยได้ เพราะว่าผม ผมอาจจะแบบไม่ใช่เรื่องเยอะนะ แต่เราไม่รับงาน
อืม
อะไรเงี้ยเราชอบรู้สึกว่า
อืม
เราจะไม่แบบยัดเยียดตัวเองอะ แบบงานเข้ามาเยอะ
อือๆ
ๆ มันดีไหม อยากทำเหมือนกันนะ เราจะได้มีเงินเยอะ ๆ แล้วก็ทำงานห่วย ๆลงไป
อา
แต่ว่า
ๆ
<tsk> เราไม่ทำ ไม่คิดอย่างนั้น เราพยายามทำงานของเราให้ดีที่สุด ถึงบางงานเนี่ยมันจะไม่ดี แต่คือแบบ <tsk> เราทำแล้วอะ เราตั้งใจทำแล้ว แล้วลูกค้าเขาโอเค หรือแบบผมทำงานหลัง
อืม
ๆ เนี่ย โอ้โฮ เจอปัญหาเยอะมาก พอถ่ายมาเสร็จไม่ได้ บอกดูสกปรก ดูอะไรเงี้ย ซึ่งจริง ๆ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย คุณมาดูเฟซไอจีเราแต่แรกเนี่ย คุณต้องรับได้กับความสกปรกของเราอยู่แล้ว
เออ ๆต้องรู้ว่าแบบ
อะไรเงี้ย แต่ว่าก็แบบก็มีปัญหากัน
<chuckles>
อะไรเงี้ย แต่เราก็พยายามแบบช่าง
แต่
ไม่เป็นไรครับ
คุณแม่พี่สาวช่วยดูตรงนี้ไหมคะ?
อืม ไม่ ส่วนใหญ่พี่สาวผมจะใช้งานพี่สาวถ่ายงานแรก ๆ เขาก็อาจจะยังไม่ได้แบบถ่ายแบบอะไรมาก
อืม
แต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มแบบเก่งขึ้น แล้วก็เขาก็
ค่ะ
พี่สาวผมพอดีชอบพวกอย่าง เสื้อผ้าอยู่แล้ว เราก็เลยแบบแชร์กันได้การคิด
อา
หรือถ้าคิดงานบางอย่างมันยังไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร แต่เรา เรารู้สึกว่าเราทำ ท ทีมกับครอบครัวเราสนุก เราทะเลาะกันตลอด แต่ว่าแบบเราก็ทำงานให้มันเสร็จให้ได้
อืม
อะไรเงี้ย เพราะว่างานคืองาน
เออ
เล่นคือเล่น ทะเลาะคือทะเลาะกันอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่งานหลังจากนี้ที่รับต่อ ๆ ไปอะ แน็กจะทำยังไงให้แบบ อืม เราไม่ได้โดนเอาเปรียบไปมากกว่านี้อะ
ผมว่าตอน ตอนเนี้ยผมต้องเคลียร์ทุกอย่างก่อน ตอนนี้ก็เลยว่าจะเคลียร์หนัง เคลียร์อะไรให้แบบจบปุ๊บเนี่ย เราก็จะรับงานเป็น
หมายถึงว่าเคลียร์งานที่ค้างอยู่
ที่ค้างอยู่ แล้วก็ตั้งใจว่าต้องทำทีละงาน สเต็ป สเต็ปชีวิตกับร่างกายผมนะ
อ๋อ <chuckles>
ผมทำพร้อมกันไม่ได้
เออ
มันคงต้องทำแบบงานนี้เข้ามาดูว่า เฮ้ย มันโอเคนะ เราก็ค่อย ๆ ดูว่าเราจะถ่ายยังไงถ่ายเสร็จแล้วค่อยทำอีกงานเพิ่ม
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ซึ่งก็คือดูเองอยู่ดี
ก็ดูเอง แล้วก็มีแบบมีพี่ที่ผมเคยสนิทแต่ก่อนก็เคยดูแลผม เขาก็แบบดูงานให้บ้าง อะไรเงี้ยครับ มันก็ดีนะ
อืม
มันไม่ปวดหัวเลยอะพอจริง ๆใช่
อืม แต่พอคิดรวม ๆ แล้วเงินที่เสียไปเราแบบ
อืม
ไม่เสียดายเหรอคะ?
เสียดายทุกคนแหละ เหมือนผมเนี่ย อย่างพวกที่เอารูปผมไปใช้อะนะ นาน ๆ เป็นปีเนี่ย ผมก็อยากจะแบบบวกเป็นเดือน แล้วแบบอย่างน้อยจ่ายครึ่งหนึ่งได้ไหม อย่างน้อยจ่ายแบบ
รวม ๆ แล้วก็เป็นหลักล้านอยู่หรือเปล่า?
<tsk> โอ้โฮมันต้องเป็นอยู่แล้วอะ มันมัน
อืม
สอง ปีอะ คืออย่างอื่นน่ะผมทำแค่
อืม
หก เดือนมันก็แบบ
อืม
มันก็เยอะอยู่แล้ว อะไรเงี้ย แล้วแบบอันนี้กลายเป็นแบบว่าเอาไปใช้รูป ช หน้าชัดแจ๋วอยู่ในเพจ อยู่ในอะไรเงี้ย เกือบ สอง ปีแต่ก็ไม่ได้แบบ
อืม
ไม่ได้เอาออก ก็เอาออกให้ แต่ก็อะไรเงี้ย
อืม
มีหลาย มีหลายอันเลยครับผมบางอันเตือน
อืม
ๆ เราเห็น พอดีเราเห็นตั้งแต่แรกเราก็เตือนเขาว่า
ค่ะ
"พี่ครับ มัน มันทำ มันใช้งี้ไม่ได้นะ
อา
เพราะเราตกกันคือเรารีวิว เราลงช่องเรา" อะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ อาก็
แต่ว่าบางทีเขาเอาออกให้ เขาก็คุยกันดีก็ไม่เป็นไร อะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ค่อย ๆ ปรับไปเนาะ วิธีการรับงานของเรา <chuckles>
ใช่ใช่ครับผม ใช่ๆ ๆ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ